สวัสดีค่ะทุกคนกลับมาพบกันอีกแล้วนะคะ วันนี้ก็เป็นวันหยุดนะคะ ซึ่งข้างนอกอากาศหนาวมากนะคะ 2 องศา วันนี้เราก็มาเปลี่ยนห้องรับแขกกันนะคะ ทุกคน ตอนแรกโซฟาไม่ได้อยู่ตรงนี้นะ ตอนแรกพวกต้นไม้นะคะ ต้นไม้เราจะอยู่ตรงนี้เนาะ เราก็เปลี่ยนนะคะ เพราะว่าจะได้ นั่งใกล้ฮีตเตอร์เนาะ เวลาหน้าหนาวหนาวมากนะคะ ต้นไม้แล้วค่ะ เราก็เปลี่ยนมาไว้ตรงนี้นะคะ มี3ต้นเนาะ อันนี้เป็นต้นอะไรนะ จำชื่อไม่ได้ อันนี้นะคะ ต้นไทรใบสัก ต้นไทรใบสักของเราคือตอนแรกอะเหมือนมันจะขึ้นมาทางนี้ แต่ว่าอยู่ดีๆมันก็เปลี่ยนแบบนี้เฉยเลยนะคะ แล้วน้องก็ไม่ออกใบอีกเลย มันน่าจะรอเวลาไหม ไม่ออกใบมาหลายเดือนแล้วนะเนี่ย แล้วก็อันนี้ต้นกล้วยไม้นะคะ เป็นดอกสีขาวเนาะ ออกดอกปีละครั้ง ก็ประมาณนี้นะคะ เพราะว่า อากาศหนาวเนาะ เราก็เลยเปลี่ยนโซฟานะคะ เวลาแบบหนาวๆ เราก็จะได้ไปนั่งใกล้ฮีเตอร์กันนะคะ ดูวิดีโอตัวเอง นี่ อันนี้เป็น อะไรนะ ต้นมะกรูดนะคะ ตอนแรกนึกว่าจะตาย น้องมีใบขึ้นมาแล้วค่ะ โอ้ ไม่โฟกัส หน้าหนาวนะคะ เราจะ มานั่งกันตรงนี้นะคะ เพราะว่า มีฮีเตอร์เนาะ จะได้อุ่นๆ นี่ ประมาณนี้ ค่ะทุกคนสำหรับอาหารเย็นในวันนี้นะคะ เราก็จะพาทุกคนนะคะมาทำ
Çi börek.
โอเค เป็นอาหารขึ้นชื่อของตุรกีนะคะ ที่เมืองเอสกิชีเฮนะคะ ก็ทำง่ายๆนะคะ ง่ายมากนะคะ เดี๋ยวเรามาลองทำดูแต่ว่าจะอร่อยหรือเปล่าก็อีกเรื่องหนึ่งก็คือเคยไปที่เอสกิชีเฮนะคะ แล้วก็ลองกิน çi börek ดูนะคะ ก็คืออร่อยสำหรับเรานะคะ เดี๋ยววันนี้เราจะมาทำกันดูนะคะ ว่าจะเป็นยังไงเนาะ มาเริ่มกันเลยค่ะ ซึ่งส่วนผสมนะคะ นิดเดียวนะคะ เราก็จะใช้แป้งนะคะ แป้งสาลีเนาะ แป้งสาลีน้ำแล้วก็เกลือแค่นั้นนะคะสำหรับแป้งเนาะ แล้วก็ส่วนผสมของไส้นะคะ ก็จะมีเนื้อบดหอมใหญ่พริกไทยนะคะ เกลือแค่นั้นนะคะ ไม่เยอะนะคะ โอเค เดี๋ยวเราตอนอันดับแรกเราจะมาเริ่มเตรียมแป้งกันก่อนเลยค่ะ เราจะใช้แป้งสาลีนะคะ 2 แก้ว เกลือช้อนชาหนึ่งนะคะ อีกนิดนึง เราจะใส่น้ำแก้วหนึ่งนะคะ แต่ว่าก็ค่อยๆทยอยใส่นะคะ ก็นวดไปเรื่อยๆค่ะ นวดแป้งไปเลย เมื่อกี้ใส่แป้งเพิ่มไปช้อนหนึ่งนะคะ เพราะว่าเหมือนมันจะเหลวเกินไป เรียบร้อยค่ะ เดี๋ยวเราพักแป้งไว้ 30 นาทีนะคะ
I will cut onion. <laughs> I started to cry.
ร้องไห้แล้วหนึ่ง ให้ช่วยสับหอมนะคะ ตอนนี้เราจะมาเตรียมไส้กันนะคะ ส่วนประกอบก็จะมีเนื้อสับนะคะ แล้วก็ หอมสับ แล้วก็พริกไทย แล้วก็เกลือนะคะ แล้วก็จะใส่น้ำนิดหน่อยเนาะ เดี๋ยวเราใส่เนื้อลงไปเลยค่ะ เนื้อสับนี้ประมาณ 250 กรัมนะคะ คือมันเหลือประมาณนี้เราก็ใส่หมดเลย เราก็จะใส่ไส้จุกๆ ใส่หอมสับลงไปค่ะ แล้วก็พริกไทยดำ ใส่ลงไป ก็เกลือ ก็มิกซ์เลยค่ะ โอเค ก็พักไว้ก่อนนะคะ ค่ะทุกคน เดี๋ยวตอนนี้นะคะ แป้งเราพร้อมแล้วเนาะ ครบ 30 นาที เดี๋ยวเราจะมา รีดแป้งกันนะคะ อันดับแรกเราจะใส่แป้ง โรยแป้งลงไปก่อน แป้ง ติดเล็กน้อย เดี๋ยวเราจะมาแบ่งแป้งก่อนนะคะ ก็ม้วนเป็นกลมๆค่ะ โอเค แล้วก็ พักไว้แบบนี้นะคะ อันนี้ก็ปิดไว้ไม่ให้แป้งมันแห้งนะคะ โอเค เดี๋ยวเรามาเริ่มรีดอันแรกเลยค่ะ โอเค ต่อไปเราก็ใส่ไส้เลยค่ะ เดี๋ยวเราจะเอาไปทอดนะคะ ให้คุณอับดุลลองทำนะคะ พูดมากเวลาทำอย่างนั้นทำอย่างนี้เดี๋ยวดูว่าจะทำได้ไหม โปรหมู
Oh, bro.
สุดท้ายแล้วนะคะทุกคน Oh my god. โอเค เสร็จเรียบร้อยพริ้งเลย เสร็จเรียบร้อย นี่ค่ะ เรียบร้อยค่ะ เดี๋ยวต่อไปเราก็จะนำไปทอดกันนะคะ เราจะต้องเจาะรูหน่อยนะคะ เพื่อให้ลมมัน ออกมา ปิดได้ ว้าว โอเค
Güzel.
เสร็จเรียบร้อยนะคะ çi börek ของเรา เดี๋ยวจะให้อับดุลลองชิมดูคนแรกนะคะ มา test ควันขโมงโฉงเฉง <laughs> ว้าว เสียงกรุบกรอบใส่ดู
Looking delicious.
ว้าว น่าซื้อ
Çok güzel.
ว้าว ฟังเสียงนะคะ
อร่อยมากมากมากอร่อยมากมาก
<laughs> โอเค ฟังเสียงนะคะทุกคน ตรงเนื้อจะไม่ค่อยกรอบเท่าไหร่ อร่อยอยู่นะ
Delicious man.
อร่อยอร่อย มีแค่เกลือกับหอมใหญ่ <laughs> ได้อยู่ แต่ว่าไม่ได้ ได้
Okay.
ค่ะทุกคนสำหรับคลิปนี้นะคะ เราก็พาทุกคนนะคะ มาทำçi börek นะคะ ซึ่งส่วนประกอบนะคะ มีนิดเดียวนะคะ แล้วก็ทำง่ายมากนะคะ ยากแค่ขั้นตอนการรีดแป้งเท่านั้นเองนะคะ ถ้าใครอยากลองชิมนะคะ ก็ลองไปทำกินได้นะคะ อาจจะเปลี่ยนเป็นไส้ไก่หรือไส้อะไรก็ได้นะคะ แล้วแต่ที่ทุกคนชอบนะคะสำหรับคลิปนี้เราก็ขอปิดคลิปไว้เพียงแค่นี้นะคะ ฝากทุกคนนะคะ กดไลค์แล้วก็กด Subscribe ให้ด้วยนะคะ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ บ๊ายบาย
So delicious. You can try at home easily. It's so easy to do. See you. Bye bye.